สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครคนที่จะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ เขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ เขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เขาเป็นใคร อิ่มที่อบอุ่น เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความอิ่มอุ่นอบอุ่นใจคุณแตกต่างกัน เหมือนความรู้สึกเขาเนี่ย เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขอะ พูดคุยได้ทุกเรื่อง ความอบอุ่นใจ ความห่วงใย ความเข้าใจ เนี่ย เขาจะเอาชนะมาร เอาชนะอุปสรรคปัญหา เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ เอาชนะใจคุณให้ได้ เอาชนะอุปสรรคทุกอย่างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ คุณธรรมนำทาง เขาพร้อมที่จะเผชิญทุกอย่าง อึดอัด ดูเขาวิตกกังวลนะ เรื่องราวต่างๆหลายเรื่อง เขายังทำอะไรไม่ได้ แต่ดูอึดอัดรักที่ซับซ้อน หรือมีอุปสรรคปัญหาซับซ้อน เรื่องราวหรือหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง อยู่ในเขาวงกต เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ แต่เขายังเหมือนเผชิญในเรื่องราวมากมายนะนะนะจะเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย แต่เขาพร้อมที่จะเอาออกจากเนี่ยอุปสรรคปัญหาในเขาวงกตให้ได้ เขากำลังหาทางออกที่จะมาวิ่งไล่ตามคุณ เพียงใช้เวลาแต่มีทางออกได้ แล้วเขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมามากมายหลายเรื่องที่เป็นอุปสรรคปัญหาทั้งดีและร้ายมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขน่ะ เอาชนะอุปสรรคต่างๆ เพราะเขาอยู่ไกลคุณแล้วมีความสุขความอิ่มอุ่นอบอุ่นใจ เขาอยากทานข้าวฝีมือคุณหรือทำกับข้าวอาหารให้คุณทานน่ะ มีความสุขที่อยู่ใกล้คุณน่ะ พูดคุยเข้าใจ เหมือนเหมือนเขายังต้องใช้เวลาเขาวงกต เรื่องราวที่ซับซ้อนปัญหาซับซ้อน ออกจากอุปสรรคของเขาก่อน หรือเขาที่ต้องเผชิญเนี่ยที่อยู่ในเขาวงกตเนี่ย แต่มีทางออกได้ แต่อยู่ที่เขาว่าเขาจะใช้เวลานานเพียงไร ที่จะออกจากเขาวงกตความซับซ้อนปัญหาปลอบใจ เขา เหมือนต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ นะกำลังใจจากคุณ การปลอบใจและเขาต้องการมาดูแลห่วงใยเอาใจใส่คุณ และเขากำลังปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้เพื่อหาทางออก กำลังใจอ่ะเขาต้องการกำลังใจ ความเข้าใจการปลอบใจเพื่อเอาชนะอุปสรรคปัญหา มีมาคุม เขาหึงเขาหวงเขาห่วงคุณนะ เนี่ยอยากให้คุณ มาอยู่เคียงข้างเขาเนี่ยคอยหึงหวงห่วงเขาแล้วเขาไม่อยากให้คุณมองใครไม่อยากให้ใครมองคุณ มาวิ่งไล่ตามคุณ ความซับซ้อน ดูเหมือนเขาต้องเผชิญอุปสรรคเนี่ยความซับซ้อนเขาวงกตอันนี้ก็ความอึดอัด เขาจะยอมคุณนะเพราะใบนี้คนใดคนหนึ่งต้องยอมเพราะเขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา ไม่ว่าจะปัญหาซับซ้อนเรื่องราวซับซ้อนความหลายๆเรื่อง เขาพร้อมที่จะเอาชนะย้ำซ้ำเนี่ยปกป้องคุ้มครองคุณดูแลคุณห่วงใยคุณ แล้วเขาว่าคุณดีกับเขาห่วงใยเขา ดูแลเขาเข้าใจเขาคอยช่วยเหลือเขาที่ผ่านมา เหมือนเขานำเรื่องราวที่ผ่านมามาเรียนรู้ เรียนรู้เรื่องราวเรื่องราวของคุณและเขาเรื่องราวต่างๆมากมาย เพื่อที่จะมาปก อยากดูแลคุณอะ การปกป้องคุ้มครอง คุณกับเขาแตกต่างกัน แตกต่างที่เติมเต็ม เนี่ยคุณน่ะ แตกต่างแต่อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความอบอุ่นอิ่มอุ่นใจ คุณเติมเต็มชีวิตเขาที่เขาขาดไปแล้วเขาก็จะมาเติมเต็มคุณที่คุณขาดไป ในความแตกต่างเติมเต็มซึ่งกันและกัน ดูเขาอบอุ่นอิ่มอุ่นใจ ทำให้เขาพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหา แต่เขาเขากำลังอยู่ในเขาวงกตเนี่ยความซับซ้อนปัญหาซับซ้อนสรุป มีกันในวันที่ลำบาก เขาว่าคุณดีกับเขาน่ะเพราะใบนี้พูดถึง แม้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณน่ะพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาเวลาที่เขาลำบากเวลาที่คุณลำบากจะมีเขาอยู่เคียงข้างอ่ะมีกันและกัน ในวันที่ลำบาก เคยช่วยเหลือกันคุณเคยปลอบใจเขาห่วงใยเขาเข้าใจเขา เขามีความสุขนะมีคุณเขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ รักในโลกเสมือน อยู่ไกลอยู่ห่าง ยังอยู่ในความฝัน ความหวัง ความคิด ความปรารถนา แต่ในหัวข้อณตอนนี้เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ เขาจะกลับมา เขากำลังคิด แต่มองดูแล้ว เขาว่าคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณ มีความสุข เขาจะเอาชนะใจคุณ เพราะน่ะยังอยู่ในเขาวงกตน่ะ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เพราะมีคุณเป็นกำลังใจ คุณอยู่ในใจเขา เพราะเขาเหมือนเขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณน่ะ เขาจะดูแลคุณน่ะ ปกป้องคุ้มครอง คอยปลอบใจ ห่วงใย ความเข้าใจในความแตกต่าง แต่ยังมีเรื่องที่เขาต้องแก้ไข เพราะยังมีทั้งเขาวงกต ทั้งความอึดอัด ความซับซ้อน ปัญหาที่จะเกิดขึ้นน่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาจะต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหาให้ได้ ความซับซ้อน รักซ้อน เรื่องราวที่ ที่ซับซ้อน แต่เขาจะกลับมา หรือ หรืออีกอย่างหนึ่ง เขา ถ้ามองดูตัวเขาแล้ว เขายังเหมือนมีอุปสรรคน่ะ เกิดขึ้นกับเขาที่เขาต้องแก้ไขเรื่องราวของเขาเองก่อน แล้วแต่ก็มีคุณเป็นกำลังใจ กลับมาวิ่งไล่ตามคุณ เพราะเขาต้องเผชิญอุปสรรคปัญหามากมาย เขายังอยู่ในเขาวงกต เขายังหาทางออกในชีวิตของเขายังไม่ได้ แต่เขาไม่ยอมแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรื่องราวของเขา เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณ ใน ในหลายๆเรื่องหรือในความรักนี้มีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะการปกป้องนะด้วยความรักความเข้าใจการปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ และว่าคุณห่วงใยเขา เข้าใจเขา ดีกับเขา แล้วเรามาดูว่า ความรักเขาเป็นอย่างไร มาดูความรักคุณก่อน เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ คุณเป็นอย่างไร คิดอย่างไร คุณจะทำอย่างไรกับความรักคุณ เกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ มีคนที่เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณในตอนนี้ แต่เขายังมีอุปสรรคมากมายอะที่ต้องแก้ไข แต่เขาไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณเป็นอย่างไร คุณก็เก่งแกร่งพระแม่อุมา หัวใจคุณเก่งแกร่ง แข็งแกร่ง อดทน คุณมีเสน่ห์ ดูหล่อ ดูสวย คุณพัฒนาปรับปรุงตัวคุณเองอะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงความมั่นใจมั่นคง ไม่ว่าคุณคิดคุณจะตัดสินอะความ ท้าวเวสสุวรรณอะความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับคุณ ความมั่นคงความ เหมือนพลังตัวคุณเองเนี่ยเพราะอันนี้มุ่งมั่นนี่ก็มุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ ในสิ่งที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนา พร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟัน ความรัก คุณ เหมือนต้องการคนรักคนเข้าใจถ้ามีคนที่ดีที่ใช่ มันดูแลคุณอะเหมือนคุณก็พร้อม พร้อมที่จะคบที่จะ เผชิญอุปสรรคปัญหาที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ สัจธรรม ทุกอย่างอยู่ที่คุณตัดสินใจที่เลือกแล้วตัวคุณเองหนักแน่นเด็ดเดี่ยวพระแม่อุม พระแม่ธรณีอันนี้ก็พระแม่อุมา ความรักคุณต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคง ต้องใช้เวลาเรียนรู้นิสัยใจคอกันให้แน่ใจให้มั่นใจเพื่อความมั่นคงในการสร้างครอบครัว ด้วยด้วยตัวคุณเองว่าคุณคิดคุณรักใครแล้วคุณจะมั่นคงแล้วคุณพร้อมที่จะอดทนเนี่ย แล้วด้วยความเข้าใจซึ่งสัจธรรม ชีวิตความรัก รักด้วยความเมตตา แล้วคุณจะได้พบกับความรักที่ด้วยความเมตตาหรือไม่ไพ่จะบอกเหมือนตัวคุณเองเมื่อคุณเข้าใจ ในเรื่องความรักเข้าใจชีวิตมีทุกข์มีสุขหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง รักด้วยเหมือนบริสุทธิ์ใจอ่ะคุณจะ สมหวังมีความสุข แล้วคุณจะได้รับความรักความเมตตาความเข้าใจเพราะทุกอย่างเป็นสัจธรรมอ่ะไม่เที่ยงแท้แน่นอนวัฏสงสารในชีวิตอ่ะเกิดขึ้น ทุกสุขดีร้ายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตาม เหตุการณ์ของแต่ละคนละท่านเรื่องราวของคุณ ทั้งทุกข์สุขดีร้ายค้าขาวปะปนกันไปอ่ะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ แต่คุณจะพบกับความมั่นคงด้วยความอดทนความ เนี่ยความสุขความสำเร็จสมหวังอ่ะทุกด้านทุกอย่างที่คุณตั้งใจไว้ พญาครุฑกับนางกากี เนี่ยใบนี้ก็พูดถึงความซับซ้อนรักซ้อนปัญหาซับซ้อนเหนื่อยล้าต้องการมีคนมาดูแลคนเข้าใจอุ้มชูดูแลช่วยเหลือหรือรักต้องใช้สติพินิจพิจารณายับยั้งยั้งคิดให้รอบคอบ คุณคิดรอบคอบก่อนกลัวรักคนมีเจ้าของคนมีเจ้าของมารัก หรือถ้ามองอีกด้านหนึ่ง เพราะเขานำความรักที่ที่จริงใจมาให้คุณ นะด้วยคุณเข้าใจมาอบอุ้มดูแลคุณเนี่ย ให้คุณเหนื่อยล้า ใบต่อมา เทพเสา หวาดระแวงระแวดระวังภัย แต่คุณพร้อมนะ พร้อมที่จะเผชิญ อันนี้ก็พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหาด้วยความรอบคอบ หรือการตัดสินใจทุกอย่างด้วยความรอบคอบไม่ใจร้อนวู่วามบุ่มบาม เพราะคุณเก่งแกร่งเหมือนไพ่จะเตือนอีกอย่างว่าคุณอะ ในการตัดสินใจอะให้รอบคอบค่อยคิดอย่าใจร้อนวู่วามบุ่มบาม ค่อยคิดค่อยแก้ไข แต่ก็ดูพลังงานตัวคุณแล้วก็หนักแน่นอะเด็ดเดี่ยวอดทน แต่อีกอย่างความมั่นคงมั่นใจในตัวคุณอะในการคิดตัดสินใจจะทำอะไรอะ ให้ให้ให้รอบคอบ เพราะคุณเก่งแกร่ง การตัดสินใจที่รวดเร็วไม่ทำให้อะไรดีขึ้น ค่อยคิดค่อยแก้ไขก้าวข้ามอุปสรรค ต่างๆไปได้แล้วพบกับความสำเร็จสมหวังไพ่นี้ก็มาย้ำซ้ำความไม่เที่ยง ความพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำได้อยู่แบบพอเพียง ก็มีความสุขความสมหวัง สมปรารถนา หรือคุณตัวคุณเองเนี่ยทุ่มเท ทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานการเงิน สนใจ ฐานะหน้าตาทางสังคมมากกว่าความรู้สึกของตัวเองของคนรัก ทุกอย่างไม่เที่ยง แต่ทุกอย่างคุณไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด มีมุมหักเหอยู่ตลอดเวลา แต่คุณมีพลังอำนาจอยู่ในตัวเองน่ะ เนี่ยเพราะพลังงานตัวคุณแล้ว พลังอำนาจอยู่ในตัวเอง การคิดตัดสินใจความรัก แล้วคุณจะพบรักที่มีฐานะ ทัศนคติวิถีชีวิตที่ดีหรือคนรักที่คอยดูแลส่งเสริมสนับสนุนคุณได้ แต่รักที่ใช้เวลาเพราะใบใต้สำรับเนี่ยพระศิวะ มุมหักเห ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ เพียงใช้เวลาแล้วคุณจะสมหวัง มั่นคงหรือคุณอะตัวคุณเองอะเป็นคนที่คอยส่งเสริมสนับสนุนคนที่คุณรักได้ แล้วเขาก็จะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ คุณเป็นคนที่ใช่ที่ดีที่เหมาะสมสำหรับเขา เข้าใจเขาน่ะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลเขา แล้วเขาจะมาดูแลคุณ แล้วด้วยตัวคุณเองอะมั่นคงมั่นใจในการคิดตัดสินใจดีแล้ว แล้วคุณคิดว่าความรักนี้ต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคง ของชีวิต เรียนรู้นิสัยใจคอกันต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน แล้วก็จะเป็นอยู่ที่คุณเลือกว่าคนที่เขาเข้ามาวิ่งไล่ตามคุณเป็นอย่างไร อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เพราะไม่ว่าอย่างไรคุณจะพบความรักเนี่ย เพราะใบนี้พูดถึงความรักที่แตกต่าง หรือความรักที่เหมือนไว้เนื้อเชื่อใจกันได้อะ คนรอบข้างคุณยอมรับเขา คนรอบข้างเขาก็ต้องยอมรับคุณ การคิดตัดสินใจอยู่ที่คุณ คุณจะพบกับความมั่นคง อันนี้ก็มั่นคง เพียงแต่ด้วยคุณเข้าใจชีวิต เข้าใจสัจธรรมอะ แล้วคุณจะพบกับความสุข ความสำเร็จสมหวัง ได้ดังที่คุณปรารถนา พร้อมที่จะเผชิญ แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขสาม หมายเลขสิบ หมายเลขสามสิบหก หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขเจ็ด หมายเลขสิบสาม หมายเลขสามสิบห้า หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดปีขาน มีคนที่เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ อยู่ที่คุณ เพราะไม่ว่าอย่างไรคุณจะพบกับความมั่นคง แต่เหน็ดเหนื่อยก่อน ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายก่อน บรรลุเป้าหมายได้อย่างที่คุณคิด เพราะความรักอะอยู่ที่คุณคิดคุณตัดสินใจ เพราะคุณเนี่ยก็มีเสน่ห์ เรื่องความรักตัดสินใจมั่นคง เพราะคุณมีเสน่ห์ ดึงดูดคนรักเข้ามา แล้วเรามาดูคนที่เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณ ความรักเป็นอย่างไรใบนี้ร่วงมาเอง พญาสุครีพ เขาพร้อมเนี่ยที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ขวากหนามทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ดูเขามีความกระปรี้กระเปร่ากระตือรือร้น และเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ช่างพูดช่างเจรจา หลงไหลหรือเขาหลงไหลหลงเสน่ห์คำพูดของคุณ เพราะเนี่ยก็มีเสน่ห์ คุณก็มีเสน่ห์ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดี ใบนี้พูดถึงการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง พระพิฆเนศทรงหนู ตกหลุมรักรวดเร็ว รักที่รวดเร็ว เขารักใครแล้วเขาจะดูแลเอาใจใส่คนรักอย่างดีอะ หรืออีกอย่างเขาเป็นคนที่รักใครละ รักอะ ทุ่มเทให้ความรัก เวลาดีก็ดีใจหาย เวลาร้ายก็ร้ายสุดๆ เทพพุทธกำลังวางแผน รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม เขาตกหลุมรักคุณแบบรวดเร็ว ต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว คุณคือคนในฝันคนที่ใช่ จะอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าได้ เนี่ยเขาไม่ยอมแพ้พญาสุครีพ แม่หมอขออภัย พญาราชสีห์เนี่ย อันนี้ก็พญาสุครีพ คือการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา อันนี้ก็มุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ เขารักเลือกความรักแบบพิถีพิถันนะ เพื่อตอกย้ำความมั่นใจมั่นคงในอนาคต เหมือนเขาทุ่มเทให้กับเรื่องความรักมาก มีความโรแมนติก ความ เหมือน ต้องการคนที่ เข้าใจเขาอะยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็นเขาทำ เขาก็จะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาจะเอาชนะใจคุณ ความไม่เที่ยง พลังงานของคุณก็มีความไม่เที่ยง หรือไม่คุณก็คล้ายกันอะทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานการเงิน ห่วงฐานะหน้าตาทางสังคม หรือเขาเองนะหรือพลังงานสลับกันได้ หรือทั้งคุณทั้งเขา นะเป็นอุปสรรคปัญหาเมื่อเข้าใจ ในในในชีวิตเข้าใจเรื่องความรักพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำได้ก็จะสมหวัง อยู่ที่ใจคุณ อยู่ที่ใจเขา แต่ตอนนี้เขารู้เขาเข้าใจแล้ว เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ เข้าใจ ชีวิต เข้าใจความรัก เข้าใจหัวใจเขา เทพพระอาทิตย์ พบแสงสว่างเนี่ย เข้าใจแสงสว่าง มีพลังอำนาจในตัวเอง เริ่มต้นใหม่ คิดตัดสินใจใหม่ พร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาน่ะ ตัวเขาพร้อม แล้วคุณก็มีพลังที่หนักแน่นเด็ดเดี่ยวมั่นคง อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วเขาจะยอมคุณ หรือคนใดคนหนึ่งยอม เพราะเขามาวิ่งไล่ตามคุณ เขาก็จะยอมคุณน่ะ คนใดคนหนึ่งยอมแล้วจะเป็นคู่ที่ดีอยู่ด้วยกัน มั่นคง เพราะ เหมือนเขาต้องการคนเข้าใจอ่ะ ยอมรับสนับสนุนโอนอ่อนผ่อนตามอดทน หรือเขาว่าคุณอ่ะ พร้อมที่จะอดทนโอนอ่อนผ่อนตามกับเขา พระพรหมฤาษี ความสำเร็จสมหวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ ดูเขามีพลังอำนาจในตัวเอง รักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ขุนแผนกับนางพิมพาลัย รักที่ต้องคอยดูแล คอยเอาใจใส่ ค่อยๆแก้ไขอยู่ในห้วงแห่งความหวัง ความฝัน ความปรารถนา ความหลงไหลอ่ะ ซับซ้อนแต่รักนี้ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดี ตามหลักศีลธรรมอันดี ไม่ผิดศีลผิดธรรม จะสมหวัง เมื่อเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง เนี่ย แล้วเขาเองเนี่ย เพราะเนี่ย ถึงจะแม้จะมีอุปสรรคปัญหาขรุขระบ้าง ก็จะได้รับการช่วยเหลือ หรือสนับสนุนให้ให้เขาสมหวังสมปรารถนา หรือด้วยตัวเขาเอง เขาอ่ะ กับคุณอ่ะมีความแตกต่างกัน ต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ ไม่ว่ามีคนใดคนหนึ่งอ่ะมีความแตกต่างกันอ่ะ จะเป็นคู่ที่ดีต่างฐานะต่างวัย อยู่ต่างถิ่นต่างที่ จะเป็นคู่ที่ดีสนับสนุนส่งเสริมมั่นคง แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ด้วยเนี่ย แล้วเขาเหมือนมีความรู้ความสามารถสามารถเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้ แล้วด้วยตัวเขาเองไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาอะไร เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ แต่เขาอีกอย่างเขาเป็นคนต้องการความคนรักที่มีความเป็นตัวของตัวเอง ในการคบกันจริงใจไม่เสแสร้ง แล้วตัวเขาก็ไม่เสแสร้งอ่ะ มีความจริงใจ เปิดเผยจริงใจตรงไปตรงมา ดูเก่งแกร่งอ่ะ บางครั้งก็ดูใจกล้าบ้าบินจนน่ากลัวเหมือนกันอ่ะ เก่ง แกร่ง แต่เขาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอ่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเขา เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พบเรื่องราวดีๆ วางแผนชีวิตแล้วเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ ให้ความรักนี้สมหวัง แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขเจ็ดหมายเลขห้าหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามสิบห้าหมายเลขเก้าหมายเลขสี่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสิบ หรือไม่ก็เกิดปีละกาหรือไม่ก็เกิดปีชวดหรือไม่ก็เกิดวันพุธหรือไม่ก็เกิดราศีสิงห์หรือเกิดเดือนสิงหาคมหรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุน หรือเกิดเดือนมิถุนายนหรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีอะไรหมายเลขอะไรเขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ และทุกอย่างอยู่ที่คุณแต่คุณอะถ้าคุณคิดว่าเขาแสดงให้คุณเห็นว่าต้องมาพร้อมอะความรักฐานะการงานการเงินความมั่นคงได้ คุณก็พร้อมจะรัก แล้วก็เพราะทุกอย่างอยู่ที่คุณ เพราะความไม่เที่ยงเป็นสัจธรรมรักด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ จะสมหวังมีความสุขแสงสว่างเขาจะเข้ามาวิ่งไล่ตามคุณนำรักที่ดีมาให้คุณ เพราะเขาเขาเข้าใจหัวใจเขาแล้วแล้วเรามาดูว่าความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร แล้วเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นไม่ยอมแพ้จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณให้ได้ เขารอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ความรักบอกคุณว่า นี่ก็อยู่เขาวงกต แม้ว่าคุณจะรู้สึกหลงทาง แต่ก็ยังมีทางผ่านทางออกได้ในเขาวงกตนี้เสมอ มีทางออกได้เสมอ ทั้งคุณและเขาอยู่ในเขาวงกต ในอุปสรรคที่ซับซ้อนปัญหาซับซ้อน กลับมาวิ่งไล่ตามคุณเนี่ย มีทางออกได้ ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ได้สำรับว่าอย่างไรเนี่ย ความเข้าใจ ถึงเวลาคิดถึงทุกสิ่งที่คุณชื่นชมในตัวคู่ของคุณ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจน่ะ ถึงเวลามองเรื่องราวดีๆ รักด้วยเมตตาด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ คุณจะสำเร็จสมหวังและพบความเข้าใจ แล้วกามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพช่วยบอกที จะเป็นอย่างไรควรทำอย่างไรเกิดอะไรขึ้น การแยกออกจากกัน เวลาที่ต้องอยู่ห่างจากคู่รักของคุณ เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่อยู่ไกลอยู่ห่าง แยกจากกัน แล้วได้กลับมาวิ่งไล่ตาม เรื่องความไกลความห่างทำให้เข้าใจ ระยะทาง อันนี้ก็พูดถึงระยะทางใต้สำรับ การแยกทางที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้นจำเป็นต่อการช่วยให้ความรักเติบโตขึ้น นะ แล้วเขากลับมาวิ่งไล่ตามคุณ ด้วยการไกลการห่างการแยกความไม่เข้าใจกันความแตกต่างอยู่ไกลอยู่ห่างทำให้เข้าใจ เขาเข้าใจหัวใจตัวเองแล้วคุณเข้าใจ เขามาวิ่งไล่ตามคุณ เพราะความแยกความแตกต่างความห่างจำเป็นต่อการช่วย ช่วยให้ความสัมพันธ์ความรักนี้เติบโตขึ้น อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ